ในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ณ อาคารบุญส่งเลขกุล องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ได้จัดให้มีพิธีเปิดพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยา เพื่อเป็นสถานที่รวบรวมข้อมูลและเผยแพร่ความรู้ทางด้านธรรมชาติวิทยาให้แก่ประชาชนทั่วไป และเป็นศูนย์กลางการศึกษาวิจัยทางธรรมชาติวิทยา สมตามเจตนารมณ์ของนายแพทย์บุญส่งที่เคยดำริไว้ นางสุภาพเลขกุลได้รักษาคำมั่นที่เคยให้ไว้กับนายแพทย์บุญส่งอย่างเหนียวแน่น เฝ้าถนอมรักษาสมบัติล้ำค่าของประเทศชาติเหล่านี้ไว้นานถึงแปดปี วันนี้จึงนับเป็นวันที่ยิ่งใหญ่และมีความหมายอย่างมากวันหนึ่งในชีวิตของนางสุภาพ และคล้ายกับว่านางสุภาพเองก็คงจะเบาใจ ที่ภารกิจอันสำคัญยิ่งได้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ในชั่วชีวิตนี้จึงไม่มีอะไรที่เธอต้องห่วงกังวลอีกแล้ว เพราะหลังจากนั้นเพียงประมาณปีครึ่ง ท่านก็ได้เดินทางไปอยู่เป็นคู่ชีวิตกับนายแพทย์บุญส่งในสัมปรายภพต่อไป